สวัสดีค่ะ มาดามเมืองโพธิ์นะคะ วันนี้ตื่นแต่เช้านะคะ ขนาดตื่นแต่เช้านะนี่ ฟ้าเริ่มสิสางแล้วค่ะ ตอนนี้ตี 5 กว่าๆ เด้อค่ะ มาตลาดแต่เช้าค่ะ ตลาดกุสุมาลย์ บ่ค่อยคึกคักปานใดค่ะพี่น้องมื้อนี้ คือเขาเฝ้า เขาไปดำนาพร้อมมาละ มีผักขายเนาะค่ะ ดำดงดำนาเนาะ แต่ละมื้อค่ะ ก็ถือว่าคึกคักอยู่ แต่ก็บ่ปานใดนะคะมื้อนี้ ตอนนี้อยู่ที่ตลาดเทศบาลตำบลกุสุมาลย์นะคะ หรืออำเภอกุสุมาลย์ของมาดามเมืองโพธิ์นั่นเองค่ะ นี่ เม็ดบัวนะคะ ปลาทงปลาทูขายอาหารตอนเช้าค่ะ ผักเผือกกับหลายอยู่ค่ะ ขายส่งนะคะ ตอนเช้านะ แต่ถ้าเป็นสายๆ บ่มีเด้อค่ะเด้อ โอ้ มื้อนี้วันพระเด้อค่ะ วันพระนะคะมื้อนี้ บาดนางแต่เช้า ขายดี ขายดี อยู่ดีมีแฮง ขายดี
ขายส้มผักไม่ได้ขายดี
ฮะ ส้มผัก
ขายส้มผักค่ะ ไม่ใช่ขายดี
โอเคค่ะ อยู่ดีมีแฮงค่ะ ปาดนอนแซ่บหลาย อันนี้ข้าวเปียกเด้อประจำ อันนี้เป็นข้าวเปียกเด้อ ขึ้นชื่อกุสุมาลย์นะนี่ เฮ็ดตั้งแต่อันสมัยใดจนเดี๋ยวนี้ก็ยังขายข้าวเปียกแบบว่าของแท้นะ ต้องที่กุสุมาลย์นะคะ แซ่บเด้ข้าวเปียกนะ นี่เขาขายจะหมดแล้ว มาท่องเที่ยวค่ะ แต่เช้าๆ สวัสดีค่ะ เจออีกแล้ว <laughs> ใช่ใช่ สวัสดีค่ะคุณแม่ สวัสดีค่ะ เจอแม่แม่ <laughs> เฮ้ย อยู่ดีมีแฮงเนาะ อันเขาเผาเมื่อใดคะ หลวงตา
เผาวันอาทิตย์
วันอาทิตย์ที่ถึงนี้ อ๋อค่ะ เจอกันที่โน่นแหละ เขาเพิ่นบายบายได้เนาะค่ะ เพิ่นเผาเมรุบ่หรือยังคะ
ยังไม่รู้เวลานี่
อ๋อ ยังไม่รู้ แต่วันที่ 9 เนาะ
เธอก็แวะๆ เข้าหายายชี
ได้ ได้ค่ะ ได้ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจะเข้าไปวัดป่าอยู่ ทักทายนะคะ ว่าก็ถือว่าคนโอเคอยู่นะคะ แต่ก็ว่าบ่ปานใดนะคะเนาะ ตลาดยามเช้าๆค่ะ ขายไก่ยงไก่ย่างค่ะ เช้าๆตลาดบ้านเฮา
แมงดา
ขายบดบ่น้อเช้ามาเนี่ย ตลาดอีสานบ้านเฮาค่ะ กุสุมาลย์นะคะ ฟังนี่กัน ชื่อหยังเนาะ วัด
เออขอยานมันอันนี้ขอยให้ตกเอาแปดแล้ว
ซื้อหยังกินเนาะบาท
ร้อยกระชัย เพื่อเด้อ3 ถุง 50ค่ะนี่ดีสามอย่างค่ะ
ก็ 3 อย่าง 50
จ้ะเลือกเอาเด้อนี่เด้ออมไก่
อันนี้เด้อันนี้หยัง
ออมปลาทูแมงดา
ปลาทูแมงดาดีกว่า
เออเอาอย่างอีก3 ถุงออมไก่
ไม่ยังนี้
ออมไก่ใส่ผักหวาน
โอ้ลายแล้ว
ถ่ายลงเฟซให้หน่อยถ่ายกับข้าวลงเฟซให้หน่อย
เหรอขายกับข้าวเหรอคะ ปลาไม่เอาค่ะ
ทูแมงดาด้วยจ้า 20 บาท
อันนี้เนาะ
เอาคลิปน้ำมัน
3 กล่อง 50 ค่ะ
3 กล่อง 50
แย่อันอย่างเดียวนี่บอก
เอาเลย
กะเพราไก่ไข่ดาวค่ะ
จ้าเดี๋ยว อันนี้กะเพราบ่ค่ะ
เอาย่าทูแมงดาเด้อออบไก่
จ้า
ใส่ถุงน้ำกันก็ได้
เด้อ บ่มักบ่
บ่จ้ะ
ทูแมงดานี่
ลายแล้วนะคะ
แอมแอมแอม
เดี๋ยว ใส่น้ำกันก็ได้
ทูแมงดาเด้อแมงดาเด้อจ้าออมไก่
บ่กล้าขึ้นถุงให้เพิ่น แมงดาออมไก่เด้อ กับข้าวเช้า
เจ้าจ้า เอายายโดย
ไปเพิ่นก่อน
คืนใจค่ะ
คืนแล้วค่ะ ปุ๊บ
ค่ะ
นี่แหละเดี๋ยวนึกก็ลงเนี่ย เข้าบ้านเฮาเนี่ยแหละ ตอนนี้พระกำลังมานะคะ พระกำลังมาเด้อบ้านเฮา ตอนเช้าๆนะคะ สาธุสาธุนำเด้อค่ะ มาแล้วพระมาแล้ว อันนี้คนลายแล้วบ่ป้า
ฮะ
คนลายแล้วมันบ่คันหรือว่าคนน้อยหรือว่าเขาเมื่อแล้ว
คนเมื่อแล้วก็จะมา
คนเมื่อแล้วเนาะ
แค่นี้แหละ
โอ้ค่ะ ก็ยังดีอยู่บ้านเฮา แต่พระผ่านก็สาธุนำเด้อค่ะ เช้าๆเด้อค่ะ เอาละขอบคุณเด้อค่ะ <laughs> ได้กับข้าวมาแค่นี้ เอาละ แล้วก็เขาไปซื้อกับข้าวเพิ่มเติมก่อน เดี๋ยวจะไปซื้อของต่อแล้วค่ะ ซื้อของต่อก่อน ไม่อยากเนาะนี่ ร้านนี้เบิดแล้วค่ะร้านนี้ขายดี ปลาท่องโกนะคะขายดี
จ่ายดี220มาจ่ายตอนเทอม
เจ้าสิซื้อหยังกินเจ้าวะ เพื่อนฉันก็ยังขายอยู่ตรงนั้นเหรอ ขายหมดแล้วเหรอ หมดแล้วโอ้ขายดีเถอะ
เสียดายมาไม่ทันอยากให้ชิมแซนด์วิชเนาะ
เนอะ อ๋อมือหลังก็ได้ดอก
เนาะ
แมนแมนแมน
จะได้โปรโมทให้เพื่อนเนาะแซนด์วิชอร่อย
ได้ได้ มือหลังมือหลัง ข้างในตลาดเนาะ
ผู้มี FC หลาย
เอ้ยค่ะได้ได้ได้ ได้ค่ะได้ค่ะคุณเพื่อนในร้านคุณเพื่อนคอยเด้อเพิ่นขายเบิดแล้วนะคะ อุ้ยวันนี้เป็นร้านกาแฟเนาะค่ะร้านกาแฟ นี่ขายดีเด้อมาเช้ามาร้านกาแฟเนี่ยนะคะ โอ้โห หลายแก้วเด้อค่ะตรึมเลยค่ะนี่เช้ามาเพิ่นก็มาติ้งกิ้งกาแฟอยู่นี่เนาะ ร้านกาแฟทุกๆวันนะคะเบิดแล้วนี่ก็ได้ โอ้มีใส่ไข่ใส่หยังพร้อมเด้อค่ะ เบิดแล้ว นี่ ชงตรงนี้แล้วก็ดื่มตรงนี้เลยค่ะส่วนมากก็จะเป็นแม่ค้านำกันเนาะ หรือว่าคนที่มาขายของเพิ่นก็ มากินกาแฟร้านนี้ก่อนนะคะเด้อ ตอนเช้าๆนะคะ ก็ คลิปนี้มาดามเมืองโพธิ์ก็ขอจบเพียงแค่นี้แล้วค่ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามเมืองโพธิ์ได้สู้ต่อไปเด้อค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ